<coughs> สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม และก็ลูกศิษย์ลูกหาทั้งใหม่และเก่าวันนี้ลมแรงมากเลยฮะ เมื่อเช้าผมได้ทำคลิป แม่ชีฮองแล้วก็ แม่ชีนกผู้จบกิจหมดสิ้นสงสัย นะฮะ ออกไปแล้ว วันนี้จะเป็นคลิปส่วนตัวเพราะว่าลูกศิษย์ก็จะกลับกันผมก็จะหยุดงานนะฮะ เดี๋ยวจะไปเดินเรื่อง ที่ดินที่ดินที่ ที่นี่แหละที่ที่ซื้อไปเมื่อวานเนี่ย ล้านสี่ แล้วก็เดี๋ยวจะทำอันนี้ขึ้นมาอีก ผมก็เลยจะเดี๋ยววันนี้เรามาทำคลิปนะฮะ ผมจะพูดเรื่องบุคคลท่านหนึ่งที่เป็นปราชญ์ของโลกและก็บุคคลอีกท่านหนึ่ง ที่ ที่ท่านเผยแพร่คำสอนของพุทธเจ้านะฮะ ผมจะไม่ได้ไปตำหนิอะไรแต่กำลังจะชี้ว่าถ้าสองท่านเนี้ย ที่เราเชื่อว่า มาถูกทางแน่นอนแหละเป็นปราชญ์ แต่มันมีอะไรบางอย่าง ที่ว่าเรายังไม่รู้ผมจะอธิบายอย่างนี้ อ่า ว่า ยกตัวอย่างอย่างหลวงพ่อพุทธทาสนะฮะแล้วก็ ท่าน อ่าคึกฤทธิ์นะฮะที่เผยแพร่พุทธวจนะคืออย่างนี้นะฮะ ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วธรรมะเนี่ยมันง่าย นะฮะ สำหรับผมเพราะผมตรัสรู้ธรรมนะฮะไม่งั้นผมไม่มาสอนคนจบได้ง่าย ทุกคน จะต้องรู้เองว่าตัวเองจบเองเหมือนการกินข้าวอิ่มนะฮะผมจะบอกไม่ใช่จะมานั่ง หลอกเลื่อนล้อกัน บาปกรรมนะฮะ ไอ้เรื่องพวกนี้ อืม อ่านะฮะ ผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นหลวงท่านหลวงพ่อพุทธทาสเมื่อก่อนผมก็ศรัทธาในงานของท่านนะฮะแต่ตอนนั้นผมเข้าใจว่าท่านน่ะหลุดพ้นจริง แต่พอผมเข้าใจธรรมะเห็นแจ้งตรัสรู้ธรรมแล้วเนี่ย ตรัสรู้ตัวนี้แหละตัวมโนที่ผมกำลังชี้สอนอยู่เนี่ยว่ามันคุมสามสิบเอ็ดภพภูมิเนี่ยคนจะข้ามตัวนี้ไม่ได้นะฮะ ก็เลย จะอธิบายอย่างนี้นะฮะ พอเราเห็นความจริงแล้วเนี่ย เราพูดยากไงแต่เราต้องเอาความจริงมาเผยแพร่ให้โลกรู้ว่าธรรมะมันคือมันสูงกว่านั้น หลวงพ่อพุทธทาสท่านศึกษาธรรมมาเยอะเขียนหนังสือก็เยอะจนรู้ว่าตัวกูของกูนี่แหละที่หลงกันอยู่คือท่านศึกษาธรรมมาเยอะแล้วก็เขียนหนังสือมาเยอะจนรู้ว่าตรงนี้แหละ ก็คือตัวกูของกูนี่แหละที่หลงกันอยู่แต่แกก็ไม่สามารถรู้วิธี และบอกวิธีทำลายตัวกูของกูได้นะฮะ นี่ไง เพราะแกรู้แค่ทฤษฎีคือรู้จากการ ศึกษาวิเคราะห์อ่านจำสรุปผลเอาแต่ไม่รู้เส้นทางทำลายตัวกูของกูยังไงรู้แต่ว่าจิตว่างสรุปคือมีกูรู้ว่าจิตว่าง มันน่ากลัวนะฮะเรื่องแบบนี้ นะฮะมันจะไปยึดถือความว่าง ว่าเป็นการหลุดพ้นมันหนีออกจากหลักคำสอนพระเจ้าเหมือนสนทันนะฮะไปโต้วาทีกับพระเจ้าสนทันรู้ว่ากรรมดีและปัญญานี่แหละจะถึงความรู้อันสูงสุดพระเจ้าไม่ปฏิเสธนะผมไม่ปฏิเสธทุกท่านผู้รู้ทั้งหลาย แต่ท่านยังไม่เห็นแจ้งนะฮะ พระเจ้าถามกลับว่าถูกต้องแล้วสนทัน ปัญญาและกรรมดีจะทำให้เธอเข้าถึงความรู้อันสูงสุดแต่เธอจะพัฒนาปัญญาและกรรมดีเส้นทางนั้นไปได้ยังไงสนทันก้มกราบพระเจ้าเพราะไม่มีทิฏฐิมานะยอมศิโรราบตอนแรกเนี่ยยิงพยองเห็นพระเจ้าเนี่ยเออนี่แหละพุทธะกูป่ามาหมดแล้ว อืมกูอยากเจอสักทีนะ ต้องกราบพระเจ้า แค่คำเดียวของพระเจ้าเนี่ยเพราะสนทานเนี่ยมันรู้ไปหมดรู้แต่ทฤษฎี เออ แต่ยังไม่เห็นเส้นทางนั้นจริงๆยังไปถึงเส้นทางนั้นไม่ได้ แต่สนทันไม่มีทิฏฐิมานะเท่านั้นเองมานะคือความรู้กูจะบอก ผมจะบอกพวกคุณทั้งหลายความรู้ของคุณคุณออกจากมันไม่ได้นะฮะ นั่นแหละคือความรู้ นะครับ ส่วนท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์ ท่านเผยแพร่ธรรมพุทธวจนะนะฮะผมไม่ได้โจมตีใครนะผมพูดความจริง ท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์ก็ติดสังโยชน์อยู่ห้าข้อ นะฮะ เดี๋ยว คือรูป สมาธินะฮะ ข้อที่หก นะฮะ มานะ คือความรู้ข้อที่แปด นะฮะดีถ้าไม่ไม่สร้างดีว่ายังมีสติ ดูลมหายใจก็เลยติดแค่สมถะ นะฮะเดี๋ยวผมจะชี้แจงว่ามันติดยังไง นะครับ เอ่อก็เลยติดสังโยชน์ข้อหกก็คือสมาธินะฮะ ความสงบตั้งมั่นของจิต มานะคือความรู้ ความรู้ที่สอนเรานั่นแหละ ที่เผยแพร่อยู่นั่นแหละแต่วางตรงนั้นไม่ได้นะฮะรู้เยอะจนวางไม่ได้ อุทธัจจะคือความฟุ้งซ่านและอวิชชาคือความไม่รู้นะฮะ ผมเรียกมันว่าความหลง นะฮะ และไม่เห็นแจ้งแทงตลอด แกรู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวใช่ตน แต่แกทำลายมโนวิญญาณไม่ได้คือสัตตนังแกเคยพูดเรื่องตรงนี้ว่ามันเกิดดับเร็วมาก ช่องว่างนี่ที่เขาแคบ แกรู้แหละว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวใช่ตนแต่มันมีสิ่งหนึ่งก็คือสัตตนัง นะฮะแต่แกรู้ แต่แกไม่มันเกิดดับเร็วมาก เกิดมาจากช่องว่างอะแวบเดียวในระหว่างเกิดและดับ อ่าระหว่างดับลงปั๊บมันก่อนจะเกิดมันจะเกิดปั๊บขึ้นมาก่อน นะฮะพร้อมกันกับตัว ตัวจิตที่เกิดตัวใหม่ขึ้นมานั่นแหละฮะเรียกว่าสัตตนังมันจะมีสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขามีความรู้สึกที่เป็นเราเป็นเขาขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ เออ แกรู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวใช่ตนแกทำลายมโนวิญญาณไม่ได้คือสัตตนังนั่นแหละเกิดดับเร็วสิ่งที่แกเผยแพร่พุทธวจนะสูงสุดของแกคือได้เพียงอนาคามีคอยละสังโยชน์อยู่ห้าข้อด้วยการเจริญสติอยู่กับลมหายใจคอยละนันทิห้าข้อด้วยรูปราคะก็คือรูปสมาธิก็คือสมาธินั่นแหละฮะที่มีสติควบคุมอยู่นั่นเองเพื่อไม่ให้จิตไหลไปฟุ้งซ่านก็คืออุทธัจจะหยุดการทำงานของจิตก็คืออุทธัจจะระงับไว้กับความสงบ อ่าเดี๋ยวผมจะชี้แจงทีหนึ่งแต่แท้จริงแล้วทุกอย่างไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวใช่ตนตั้งแต่แรกไม่ต้องทำอะไรเลยทำปัญญาให้เกิดญาณทำลายอวิชชาตัวเดียวให้เป็นวิชาแล้วปฏิจจสมุปบาทและสังโยชน์และพระไตรปิฎกล้มทั้งกระบวนตอนนี้ตรงนี้มีเพียงเขาโคผู้มีปัญญาเท่านั้น ถึงจะพ้นจากภพภูมิอาจารย์วิทย์เห็นแจ้ง ทั้งหมดด้วยการตรัสรู้ เน้นที่อวิชชาให้เป็นวิชาเปลี่ยนจากหลงเป็นรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณไม่มีอะไรตั้งแต่แรกแต่มีอยู่ยึดถือไม่ได้คำสอนพระเจ้ามันเป็นคำที่เข้าใจยากมากเลยนะฮะพระองค์บอกว่ามันไม่มีแต่มีอยู่ นี่ไงแต่ยึดถือไม่ได้เห็นไหม นี่ไง คำเดียวเนี่ย ถ้าอย่างอาจารย์วิทย์เนี่ยขยายความได้ด้วยแล้วชี้ให้คนเห็นได้ด้วยผมจะบอกมันไม่ใช่ ว่านั่นนะมันเป็นคำตัวปัญญาแต่คนเข้าเข้าใจไม่ได้ นะฮะ การเจริญลมเนี่ย มนุษย์มีสังโยชน์อยู่แปดข้อตรงนี้มีที่นี่ที่เดียวที่เรื่องพูดเรื่องแบบนี้โดยพื้นฐานมนุษย์มีสังโยชน์อยู่แปดข้อนักปฏิบัติธรรมจะไปสร้างข้อที่หกที่เจ็ดขึ้นมา ถ้าไปสร้างตัว อ่าว่างๆขึ้นมานะฮะ มันจะหนักเข้าไปใหญ่เลยมันละเอียดสุดแล้วมันออกยาก เขาเลยจึงสร้างรูปสมาธิเพราะคนตีความหมายของพุทธเจ้าผิดไง นะฮะ ไม่เอาตอนที่พระองค์ไปเทศสอนองคุลิมานอะไรมามาเผยแพร่ธรรมไปเอาตอนที่พระองค์ทำสมาธิ แล้วทรมานตัวเองนั่นไม่ใช่นะฮะ อ่ะฮะเราไปสร้างสัญญาร่างเลยก็สร้างองค์สมาธิขึ้นมาโดยเอาสติไปจับลมไว้ลมหายใจ ทีนี้มันก็ไปปิดข้อที่ แปดก็คือมานะ มันยังค้างอยู่ยังไม่ทำงานแต่เวลาเราสอนคนเราเอาเราเอาการศึกษาที่เราเรียนรู้ท่องจำมาเนี่ยมาปรุงแต่งสอนก็คือมานะความรู้คือมานะ นะแต่เวลาเราดูลมเนี่ยเราระงับมานะมันระงับอยู่นะฮะ แต่อุทธัจจะเพื่อระงับอุทธัจจะด้วยความฟุ้งซ่านของจิตมันไปไม่ถึงปฏิฆะนะฮะ เขาเลยพยายามที่จะละนันที่อยู่กับลมอยู่กับลมให้สติมันตั้งมั่นจิตมันตั้งมั่นอยู่กับลมฐานของลมอานาปานสติก็เลยเกิดความสงบระงับขึ้นมาไอตัวอุทธัจจะ มันก็เลยไปไม่ถึงเพราะว่าตัวมโนเนี่ยมันฟุ้งซ่านตัวจิตมโนเนี่ยมันฟุ้งซ่านมันจะออกไปทางตาหูทางหูแต่เราคอยไปอยู่กับลมไปดักไว้ด้วยสมาธิดักมันไว้ดักสังโยชน์เบื้องสูงไว้มันเลยไปหาลงไปหาสังโยชน์ห้าสี่สามสองหนึ่งไม่ได้นะฮะ นึกออกไหมฮะ อืมมันก็เลยเวลาอะไรกระทบปั๊บเนี่ย สติมันจะจับเข้าลมทันทีเมื่อเราทำมากๆมันจะเป็นสันนิบาตครับมันจะเจริญลมอยู่ตลอดพุทโธก็เหมือนกันกำลังจะไม่พอใจปั๊บพุทโธพุทโธพุทโธมันสร้างสัญญาไว้ฮะมโนมันกำลังจะไปหารับอารมณ์มันมันถูกสัญญาดึงกลับมาหาฐานเขาเรียกว่ากรรมฐานนะฮะ ลมหายใจก็เป็นกรรมฐานหนึ่งพุทโธก็เป็นกรรมฐานเคลื่อนไหวศูนย์กลางกายอะไรเป็นกรรมฐานหมดอยู่ที่ว่าเราจะกำหนดกรรมฐานให้มโนมันอยู่ตรงไหน นะฮะเพื่อให้มันระงับ พอมาเจริญลมปั๊บ ด้วย ด้วยตามันจะสัมผัสอะไรมันจะเกิดกระบวนการปรุงแต่งมโนมันจะวิ่งมาอุทธัจจะจิตมันจะวิ่งมามารับรู้ ทีนี้มันถูกปิดไว้ด้วยสมาธิมันดึงเข้าลมหมดมันจะมาติดที่ลมติดที่ลมมันจะหลุดไปอะ ติดที่ลมไอ้ตัวอุทธัจจะไอ้ตัว ความสงบแหละ ที่รูปรูปปราคะนะฮะไปติดที่ความสงบแล้วละนันที่ออกละอารมณ์ออก นะฮะ ละความเพลินเขาเรียก ไม่ให้ตัวมโนมันไปล็อกอยู่กับลมหายใจ มันเลยไปไปวิ่งไปทางตาทางหูทางจมูกทางปากไม่ได้มันถูกดึงด้วยสัญญาไงสัญญามาจำแต่ลมหายใจไว้ไงเลยเป็น auto เลย พอเป็น auto ตัวมโนเนี่ยอุทธัจจาเนี่ยมันจะมันมันจะมาถึงแค่ตัวนี้มันไปรับอารมณ์ไม่ได้ นะฮะในขณะที่ดูลมหายใจอยู่นะเพราะสัญญาตัวนี้มันแข็งแรงสัญญามโนมันนี้มันเป็นกับดักเป็นฐานให้มโนมันมาติดอยู่ตรงนั้นติดมันเลยติดภูมิกันฮะ เขาเลยเชื่อว่าเป็นสุเป็นอนาคามีเขาตัดตัดสังโยชน์ได้ห้าข้อไงที่จริงไม่ได้ตัด นะฮะแต่ของท่านพระคึกฤทธิ์ดีอย่างหนึ่งเขาเอาพุทธวจนะมาสอนให้คนเรียนรู้ว่าขันธ์ห้าไม่เที่ยงเว้ยไม่ใช่ตัวใช่ตนเกินเกิดความเบื่อหน่ายนิพพิทายานแต่แกไม่สามารถที่ทำลายวิชาได้แกก็เลย รู้แต่ว่าอานาปานสติซึ่งไม่ใช่คำสอนพุทธเจ้าพุทธเจ้าพิเศษสององคุลิมานไม่มีอานาปานสตินะฮะ อันนั้นมันคือวิถีของการพักจิตเพราะพักจิตพระองค์ก็วางเฉยอยู่ เฉยๆ ทำความสงบเฉยๆอยู่แค่นั้นเอง ลมมันจะชัดเจนที่สุดเพราะว่าทุกอย่างมันเงียบหมดแล้วลมมันวิ่งเข้าวิ่งออกมันเลยชัด คนก็เลยไปหลงตีความผิด ก็เลยไปติดรูปสมาธิไปติดสังโยชน์ที่ตัวเองสร้างขึ้นมาใหม่ข้อที่หกนะฮะบางคนฉลาดสร้างเข้าไปละเอียดก็ข้อที่เจ็ด เห็นไหมฮะมันก็กั้นข้อที่แปดที่เก้าที่สิบอวิชชามันจะไปทำลายได้ไง อย่างนั้นคำสอนของพระเจ้าคือบอกอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณญาณสูงสุดคือมันไม่มีอะไรตั้งแต่แรก ไม่ใช่ตัวใช่ตนแล้วมึงจะไปปฏิบัติทำอะไร จะไปสร้างกรรมฐานอะไรมันยึดถือไม่ได้ นี่ไง เขาก็เลยไปติดกันอยู่ตรงนี้หมดเลยติดชั้นพรหมกันหมดเลยนะฮะ ผมต้องบอก ผมเน้นที่อวิชชาตัวนี้ทำลายตัวนั้นไม่ต้องทำอะไร เมื่อไหร่เราเจริญลมมันจะเป็นสมถะแล้วมันไอตัวอุทธัจจะมันถูกถูกระงับไว้หินทับหญ้าฮะ เราคอยละสังโยชน์หนึ่งถึงสองสามสี่ห้า แต่พระคือฤทธิ์ท่านเราพุทธวจนะมาสอนเนี่ยของอ่า อ่าที่เรียบเรียงเป็นคำสอนที่เป็นแนวทางที่ถูกต้องเป็นสมาธิให้เราเห็นถูกว่ากายไม่ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนหรอก นะฮะ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ควบคุมอยู่ ตัวนั้นแหละมันครอบอวิชชาไว้อยู่ นี่ไง แต่แกไปไม่ถึงตรงนั้นเฉยๆแกติดที่มานะไงติดความรู้ ถ้าแกวางความรู้ทั้งหมดเนี่ย แล้วเห็นว่า ทุกอย่างเป็นเรื่องสมมติที่มันไม่มีตั้งแต่แรกเด้งขึ้นไปหา อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยไปก็ปังเลยผมบอกเลย <laughs> ไอการเจริญลมจะถูกถอนออกมาเพราะทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วเราพยายามฝืนธรรมชาติไงเปลี่ยนแปลง เราไม่มีการละสังโยชน์พระเจ้าบอกให้หลุดพ้นเป็นอิสระจากสังโยชน์ มันมีคู่มนุษย์อยู่แล้วสังโยชน์เนี่ยกามมันก็มีอยู่แล้ว พอใจไม่พอใจมันมีเป็นพื้นฐานของชีวิตมนุษย์อยู่แล้ว พระองค์สอนให้เห็นแจ้งกับมันว่ามันไม่ใช่ตัวใช่ตนแล้วก็ดีดหลุดออกมาเพราะตอนแรกมันไม่มีอะไรมันมีเหตุปัจจัยมันถึงเกิดขึ้นมานะฮะแล้วมันยึดมั่นถือมั่นไม่ได้มันถึงดีดหลุดออกมาจากตรงนั้นเนี่ยฮะจากสังโยชน์ขันธ์ห้าก็ไม่ใช่ตัวใช่ตนอยู่แล้วมันก็ดีดหลุดออกมาอิสระจากขันธ์ห้าอิสระจากสังโยชน์เนี่ยล้มทั้งกระดาน นะฮะนี่ไง เรามัวแต่ไปล่าสังโยชน์เราก็เลยติดภูมิเพราะไปสร้างสังโยชน์ตัวใหม่ขึ้นมาบล็อกไว้สังโยชน์สามข้อบนก็เลยข้ามไม่ได้ ก็เลยละได้แต่สังโยชน์หนึ่งถึงห้าเนี่ย เออกาย อืมศีลพจน์อะไรก็เลยมีตัวรักษาเมื่อรักษาลมหายใจมันก็รักษาศีลรักษาแล้วก็เลยเข้าใจว่ามันมีกิเลสอยู่จริงๆก็เลยเข้าไปถึงความเป็นจริงของชีวิตก็เลยไปแทรกแซงธรรมชาติ ก็เลยบล็อกตัวเองไว้ติดภพภูมิ นะฮะถามว่าดีไหมดี แต่ถ้าเจออาจารย์วิทย์มันจบล้มทั้งกระดานหลุดพ้นด้วยปัญญา นะฮะ อ่าโอเค แล้วต่อไปหัวข้อต่อไปชี้แจงไปแล้วเนาะ อืม นะครับชี้แจงไปแล้วเนาะ อืม ถึงไหนละแป๊บหนึ่งนะครับ อะไรเนี่ย เมื่อกี้ไปถึง มีคนมาคอมเมนต์ ลูกศิษย์ผมความรู้ทางธรรมของ อาจารย์เป็นความรู้ที่แท้จริงจึงมีคนเอาความรู้ของอาจารย์ไปหากินผมเห็นส่วนใหญ่จะเป็นคนจนเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานะของตนเอง ธรรมะ มาสอนเป็นของยากนะครับอาจารย์ผมว่าคนที่ทำการ ค้าเป็น สู้ไปซื้อสินค้าจากสำเพ็งมาขายมันง่ายกว่าเยอะเพราะขายในสิ่งที่มีมะมีมันง่ายกว่าเยอะอาจารย์ขายสิ่งที่ไม่มีมันยากกว่าเยอะการมีลูกศิษย์ที่เคย เป็นมามาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หรือมาฟังอาจารย์หรือก๊อปปี้อาจารย์ไปมันเป็นการเรียนแบบอาจารย์ผมว่าเขาก็เก่งนะ <laughs> จริง เพราะว่าคำพูดของผมที่ผม นั่นขึ้นมามันหาลาภสักการะได้มันเหมือนไปซื้อของสำเพ็งอะเหมือนก๊อปปี้ไม่ต้องเป็นศิลปินแต่มึงไปก๊อปปี้โชว์ศิลปินไม่ต้องสร้างแต่มึงสร้างเอกลักษณ์ของมึงขึ้นมาเองสร้างก๊อปปี้แต่มันก็ไม่ใช่ของจริงมันก็พาคนไม่ถึงนะฮะผมจะบอก ตรงนี้มันสำคัญ หัวข้อต่อไปความเชื่อผิดๆที่สอนกันมาว่าพระอรหันต์มีฤทธิ์ อ่านะฮะฤทธิ์อยู่ในโลกียะหมดเลยนะครับผมจะบอกพวกวิชาสามอะไรเนี่ยพระอรหันต์คือหมดฤทธิ์ หมดตัวตนสัตว์บุคคลเราเขามีแค่ญาณที่ทำลายอาสวะคือปัญญาส่วนพุทธเจ้ามีอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณปัญญาที่สูงสุดคือการตรัสรู้ธรรมอาจารย์วิทย์มีตัวเนี้ย ไป ไปอยู่ใต้ฐานของพุทธเจ้า แล้วก็ตรัสรู้สิ่งเดียวกัน ถึงมาชี้ทางคนได้นะครับ ผมจะบอก ไอ้ที่เมื่อกี้ผมพูดเรื่องสังโยชน์เนาะ ผมจะบอกนักปฏิบัติธรรม กรรมฐานติดสังโยชน์ข้อหกข้อเจ็ดที่ตนสร้างขึ้นส่วนสักส่วนนักศึกษาธรรมติดข้องในปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทคือติดความรู้ในสัญญาก็ติมานะนะฮะ อ่า อาจารย์วิทย์เท่านั้นที่จะให้คำตอบและปลดล็อกพวกเธอได้เมื่อไหร่พวกเธอเปิดใจวางความเชื่อเดิมๆวางการปฏิบัติวางกรรมฐานทั้งหมดวางความรู้ทั้งหมด แล้วจะเห็นความไม่มีอะไรความไม่รู้อะไร ความไม่คิดอะไรความไม่จำอะไรแต่รู้หมดทุกอย่างจำได้หมดทุกอย่างคิดได้หมดทุกอย่าง นี่ฮะแต่ยึดถือมันไม่ได้นี่ไง คำเนี้ยมโนพวกมึงอะเป็นยังไงสะกิดกันบ้างไหม นะฮะ เพราะมันไม่มีอะไรตั้งแต่แรกสิ่งที่มีมันยึดมั่นถือมั่นมันไม่ได้ เมื่อหลังคิดกัดว่าเมื่อไม่มีต้นโพ และกระจกเงา นะฮะเมื่อไม่มีต้นโพ และกระจกเงาตั้งแต่แรกจึงไม่มีอะไรให้รักษาเพราะมึงคิดขึ้นมาเองว่ามีต้นโพและกระจกเงามึงเลยรักษา ต้นโพ กระจกเงาเปรียบเสมือนใจต้องรักษาให้บริสุทธิ์ ใสสะอาดอยู่ตลอดนั่นไงก็เลยมีตัวเข้าไปรักษามันไม่มีตัวตั้งแต่แรกมึงปรุงแต่งขึ้นมาเอง ฮะ อืม และหัวข้อสุดท้าย นะครับผมจะบอกนะครับ ตัวสุดท้ายตัวจบ ไม่มี คำสอนใดๆสอนกันไม่ได้ แต่อาจารย์วิทย์ชี้ให้เห็นแจ้งให้เกิดดวงตาเห็นธรรมได้นะ ตัวสุดท้าย ไม่มีคำสอน ส่วน คุณจะปฏิบัติทางกายทางจิต นะฮะมาสอนกันเอาการปฏิบัติทางกายทางจิตมาสอนกันหรือเรื่องมาสอนกัน แบบ อย่างนั้นอย่างนี้มาเทศสอนกันอธิบายผิดหมด นะฮะถ้าคุณไม่ตรัสรู้ธรรมเนี่ยคนเข้าใจไม่ได้หรอก ที่สอนกันอธิบายกันเป็นเรื่องสมมุติ แต่ธรรมะ มันเป็นปรมัตถ์มันเหนือสมมุติ ตรงนั้นมันถึงชี้ให้เห็นมันไม่มีคำสอนคำสอนพุทธเจ้าจริงๆเลยไม่มี ตัวจบนะมันไม่มีอะไร มันไม่มีตั้งแต่แรกอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนะฮะ แต่มันมีอยู่ เป็นเรื่องสมมุติแต่ยึดถือไม่ได้นี่ไง ในเมื่อมันไม่มีคุณจะไปสอนกันยังไงไอ้สิ่งที่คุณสอนคุณจำคุณปรุงแต่งขึ้นมาพูดทั้งนั้นแหละ เออ สอนยังไงมันก็ไม่ลงใจแต่อาจารย์วิทย์ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้เรื่องมโนวิญญาณมโนกรรม และได้ปฏิสัมภิทาญาณคำพูดมันมีฤทธิ์ทางวาจาเวลาบรรยายไปสอนกันไปมันชี้ปั้งไปด้วยคนนี่แม่งตื่นรู้แล้วหลุดกันเป็นแถวๆ ที่ฟังผมนะฮะมันแทงเข้าไปสู่ตัวมโนมโนไม่เคยรู้จักมันไม่เคยรู้ว่ามีแม่งไม่เคยมีใครมารู้เรื่องของกูเลย แล้ววันหนึ่งมันมีผู้รู้ท่านหนึ่งเนี่ยพูดแม่งแทงเข้าหาตัวกูเนี่ยกูหลงอยู่ตรงเนี้ยแต่กูจะทำยังไง ก็ต้องมาหาอาจารย์วิทย์นะฮะ นะครับ ไอ้พวกกะโหลกกะลาไม่รู้หรอก เออไม่มีการสะสมแสนชาติแปดชาติมึงอย่าไปเอาอดีตมาถ่วงความเจริญเขา อ่ามาออกคลิปพูดว่าโอ้คนเราสะสมมาแสนชาติไม่ใช่ง่ายๆก็พวกมึงถ่วงคนเจริญเขาไงสมัยก่อนพุทธเจ้าไปเผยแพร่ทำไมมันง่ายจังอะ เออ ก็ไปพูดอย่างเงี้ยคนมันก็เลยไปติดแต่เรื่องพวกเนี้ยไม่มีอะไรง่ายและยากหรอกมันรอแค่ผู้ตรัสรู้ธรรมแล้วมาชี้ทางให้คนหลุดพ้นเหมือนพุทธเจ้าเท่านั้นเอง อย่าเอาความคิดเห็นของตัวเองไปตัดสินคนที่เขากินข้าวอิ่มเขาจะรู้เฉพาะตนไม่มีใครไปหลอกลวงก็ได้ นะฮะ แค่นั้นแหละ เขาจะรู้อยู่แก่ใจเขาอยู่แล้วว่าเขาอิ่มหรือไม่อิ่มเพราะฉะนั้น อย่าไปตัดสินและการปลดล็อกกันมีได้จริงๆกูทำมา เป็นพัน กูจะบอก คนมันไม่มั่นคงกับกูแค่นั้นเห็นขี้เป็ดขี้ไก่แล้วก็ออกไปแล้วก็หลุด หลุดไอ้หลุดโลก หลุดโลกคือเข้าไปถึงธรรมบางคนก็ประมาทแค่นั้นเอง นะฮะประมาทในธรรมอาจารย์ เออบางคนก็มาอยากจะได้เอาตัณหามาได้นิดๆหน่อยบางทีไม่ได้ก็หนีไปที่อื่นไม่มั่นคง เออแล้วมึงจะจบได้ยังไงวะ ที่นี่ที่เดียว เออก็ผมบอกแล้วไงผมตรัสรู้ธรรมผมจะมานั่งคุยเว่อร์วังทำไมผมอยากให้ทุกคนเข้าถึงธรรมหมด และธรรมะ คุณต้องเสียสละคนที่จะมาหาอาจารย์วิทย์ ไม่ได้สอนฟรี ส่วนเรื่องฟรีเนี่ยเรื่องอีกเรื่องนึงผมมี limit ของผม ผมจะสงเคราะห์เฉพาะคนที่ผมสงเคราะห์ ฮะแต่เราต้องร่วมด้วยช่วยกันเพราะธรรมะของอาจารย์มันเป็นธรรมะแบบสู่ครัวครัวเรือน มันไม่มีมันไม่มีคนที่เห็นประโยชน์มันเพราะมันไม่ได้สอนเรื่องบุญเรื่องบาปเนี่ยในโลกสวรรค์คนที่จะมาทุ่มทำบุญสร้างนู่นสร้างนี้ช่วยอาจารย์วิทย์มันก็คลอนแคลนเพราะมันยังเข้าไม่ถึงธรรมจริงๆไง นะฮะ นี่แหละเพราะฉะนั้น อาจารย์ต้องทำอาจารย์รู้ว่าอาจารย์เผยแพร่ธรรมจะต้องเผยแพร่ยังไง เออ เราต้องทำเองขึ้นมาทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะเอา ในยุคนี้เพื่อจะเอาปัญญาไปทำให้คนเลิกหลงกันได้แล้ว เออคุณไม่เห็นตัวเองสักทีถ้าคุณเห็นเมื่อไหร่คุณจะนั่งเห็นความโง่ความหลงของคุณวันนี้คุณรุจิลานะเจ้าของฟาร์มเมดที่ไปหาผมสักคนเนี่ยทักเข้ามาในไลน์กลุ่มโอ้โหมันโง่มันโง่มันโง่ หลงมาตั้งนานสว่างแล้วผมบอกว่าเดี๋ยวมาหาผมอีกครั้งแกไปหาผมที่สกลแกก็ไม่สงสัยอะไรนะแต่ยังไม่จบผมบอกว่าอย่าประมาทนะเดินต่อไป เดี๋ยวมันจะรู้ขึ้นมาเอง นะฮะตรงเนี้ยมันจะรู้ในตัวของมันเองนั่นแหละ ไม่มีใครมารองรับใครหรอกกูจะบอก เออไม่ใช่สายผ้าป่าต้องมานั่งรองรับคนนั้นเป็นอาหารคนนี้ เออกูเลิกแล้ว แม่ง มันต้องเดินด้วยตัวเองมันต้องออกมายอมรับด้วยตัวเอง มันหลอกกันไม่ได้อะหลอกคนอื่นได้หลอกตัวเองไม่ได้กูจะบอก นะฮะ นั่นคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะ สอนให้จบไม่ได้สอนให้จำเบอร์โทรของอาจารย์ก็ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่อ๋ออิสระหรืออาจารย์มิตรนะฮะเบอร์โทรอีกเบอร์โทรหนึ่งก็ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก แปด เก้า หก เจ็ด สี่นะฮะผมยังไม่ได้ไปถ่ายสถานธรรมให้ดูนะฮะ อีกรอบหนึ่งว่าผมจะทำอะไรผมจะต้องบูรณะ แล้วที่นี่จะเป็นที่เจริญ ผม เพราะว่าอะไรนะฮะผมสร้าง นำความเจริญมาถึงที่นี่นำเม็ดเงินเข้ามาแล้วก็ อ่าเผื่อแผ่ชาวบ้าน อ่าคนไหนยากจนผมก็ เอาข้าวไปแจกเขา โรงเรียนผมก็ให้ทุนการศึกษาเด็ก คิดว่าผมทำได้เท่าที่ผมทำ เออเราเราทำประโยชน์เว้ยเราเกิดมาจากจุดที่ต่ำสุด เรามีแต่ไปขอเขาเราไม่เคยได้รับบริเรามีแต่ไปรับบริจาคเราไม่เคยไปบริจาคให้ใคร ผมมาถึงจุดนี้ผมต้องขอบคุณพุทธะที่ผมนับถือเป็นอาจารย์ตั้งแต่แรกตั้งแต่ผมสิ้นหวังทางโลกผมก็ได้พระองค์นี่แหละกราบสวดมนต์ทุกวัน อ่าหลวงพ่อโสธรนะฮะห้านิ้วเป็นตัวแทน ผมได้ไหว้สวดมนต์ทุกวันและขอขอให้ลูกได้ดวงตาเห็นธรรมเหมือนพุทธเจ้าเห็นแล้วลูกจะช่วยคนต่อไป ผมแค่หวังว่า เป้าหมายของผมแค่เจ็ด เจ็ดชาติ กูขอแค่นี้แหละ ไม่หวังว่าจะเป็นสกีนาอนาคาอะไรเลยโสดาก็ยากแล้ว ผมไม่รู้ว่าผมมาถึงจุดนี้ได้ไงครับ มันเกินความคาดหวังคาดหมาย พระพุทธเจ้าสูงสุด เป็นลูกกษัตริย์ ทิ้งบ้านเรือนมาเป็นยาจก แล้วก็มาเจอธรรมะออกเผยแพร่ ตรัสรู้ธรรมออกเผยแพร่อาจารย์วิทย์มาจากต่ำสุด แล้วก็มา แบบยากจนยาจกขึ้นมาสูงสุด ชีวิตเปลี่ยนหมดเลย แล้วก็มาเจอธรรมะตัวเดียวกันเห็นไหมสูงสุดต่ำสุดมาบรรจบกัน นะฮะ แต่เป็นอาจารย์ผม แต่ท่านไม่เคยสอนอะไรผม นะฮะ แล้วผมก็เผยแพร่ธรรมอันเดียวกันกับพระเจ้าเพราะก่อนที่ผมจะบรรลุธรรม ผมโทษทีนะฮะ นี่คือเรื่องสัตว์จริงนะฮะผมฝันผมเคยพูดเรื่องนี้หลายรอบแล้ว นอนฝันว่าผมได้ไปกราบพุทธเจ้ามีผ้าขาวเต็มหมดเลย คนใส่ชุดขาวอ่ะผมก็ใส่ชุดขาวเพราะผมตอนผมอยู่ที่ห้องเนี่ยผมจะใส่ชุดขาวเหมือนศีลสินแปดนอนทุกวันอ่ะ แล้วก็กราบพุทธเจ้าหมดเลยแล้วพุทธเจ้าชี้มาทางซ้ายชี้มาหาผมอ่ะแล้วฆราวาสใส่ชุดขาวทั้งหมดกราบผมหมดเลยผมงงผมตกใจผมสะดุ้งตื่นว่าเอ้ยทำไมฝันแบบนี้วะพอแค่นี้ไม่เล่าต่อโอเคนะฮะไปนั่งคิดกันเอาเองนะฮะมันไม่ใช่ความบังเอิญหรอกฮะ การที่คนมาเจออาจารย์วิทย์หรืออาจารย์วิทย์มาแบบเนี้ยไม่ใช่ความบังเอิญมันมีที่มาที่ไป ผมมา สารธรรมต่อผมไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชไม่มีอิทธิปาฏิหาริย์ไม่รู้วาระจิตใครรู้เฉพาะตนจบเฉพาะตนแล้วก็ทำให้คนอื่นรู้เฉพาะตนจบเฉพาะตนเช่นกันสาธุครับสวัสดีครับ